สวัสดีครับ เพื่อนๆสมาชิก ผู้เลี้ยงสัตว์น้ำทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาทดสอบ บ่อเลี้ยงปลากดนะครับ บ่อเลี้ยงปลากดนี้ปลากดอยู่ในนี้ 3,000 ตัวนะครับบ่อเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 3 เมตรปริมาตรน้ำ 5.5 ตันนะครับ ปลากดโตแล้วประมาณไซส์ประมาณ 6-7 นิ้วนะครับความยาว ก็ ตอนนี้กินออกซิเจนสูงมากก็คือหยุดออกซิเจนไม่ได้คือปลาน็อกทันทีมา ดูค่าออกซิเจนปกติตอนนี้ว่าเท่าไหร่นะครับ บ่อนี้ผมตั้งใจไม่เปิดนาโนไปหลายวันแล้วครับเพื่อจะทำการทดสอบในการเติมนาโนออกซิเจนใหม่อีกครั้งด้วย นาโนออกซิเจนและเครื่อง ผลิต อากาศออกซิเจนบริสุทธิ์หรือ O2 Pure O2 นั่นเองนะครับเดี๋ยวมาดูกัน ว่าตอนนี้ค่าออกซิเจนเท่าไหร่เดี๋ยวผมจุ่มผมไปในน้ำเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูเครื่องกันโอเคจุ่มไปแล้ว เดี๋ยวไปดูเครื่องกันนะครับ ตอนนี้มาดูที่เครื่องนะครับ ค่าออกซิเจน ในน้ำจะเป็นเท่าไหร่ สักครู่หนึ่งนะครับให้หัววัดมันอ่านค่าออกมานะครับ อุ้ยต่ำจริงๆครับ ประมาณ4นะครับผม stable ประมาณ4โอเค ทีนี้ ผมก็จะทำการ mix อากาศออกซิเจนบริสุทธิ์หรือ Pure O2 จากเครื่องผลิตออกซิเจนบริสุทธิ์นะครับ ปริมาณ3ลิตร 3 ลิตรต่อนาทีนะครับ เครื่องนี้ขนาดผลิตกำลังผลิตออกซิเจน3ลิตรต่อนาที ไปผสมกับนาโนปั๊มลงไปในน้ำนะครับเดี๋ยวไปดูนาโนปั๊มว่าผมต่อยังไงนะครับ นี่นะครับคือนาโนปั๊มนะครับ NanoBubble ปั๊ม ผมก็เอา ออกซิเจนบริสุทธิ์นะครับนี่ครับ ต่อมาเข้าเห็นไหมครับมันกำลังไหลเข้าไปไหมฮะเข้านิดเดียวนะครับผมประมาณ3ลิตรต่อนาที เข้าตรงช่อง Air Intake ของปั๊มนะครับสำหรับใครที่ซื้อไปนะครับ เอาออกซิเจนบริสุทธิ์เข้าตรงนี้นะครับผม นี่ครับ ออกซิเจนกำลังไหลเข้าไป โอเคเดี๋ยว เครื่องนี้ เป็น NanoBubble ที่อยู่ประจำกับเครื่องกู้กากนะครับ นี่ครับ ผมจะกู้กากไปด้วยแล้วเติมออกซิเจนไปด้วยนะครับเดี๋ยว สักพักหนึ่งผมจะพามาวัด DO ในน้ำในบ่อเลี้ยงใหม่นะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกัน จริงๆจริงๆออกซิเจนต่ำมากไม่ใช่3ด้วยซ้ำครับ ไม่ใช่4ด้วยซ้ำอยู่ 3.8 นะครับนี่ครับ ตอนนี้เราก็ทำการเติมออกซิเจนในถังกู้กากอยู่นะครับแล้วก็เวียนน้ำกลับมาที่บ่อเลี้ยงนะครับ เพราะเราเลี้ยงเป็นระบบ RAS นะครับผมเวียนน้ำจากระบบบำบัด กลับมาที่บ่อเลี้ยง เดี๋ยวสักพักใหญ่ๆหนึ่งผมจะมาพาวัดออกซิเจนดูอีกทีนึงนะครับ ว่าค่าออกซิเจนจะขึ้นไปที่เท่าไหร่ ตอนนี้เวลาเท่าไหร่เอ่ย ตอนนี้เวลา 10:21 น.ตอนนี้ 11.11 11:11 น. เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าค่าออกซิเจนเท่าไหร่นะครับ โอเคเดี๋ยว ผ่านไป ไม่รู้กี่นาทีเดี๋ยวไปบวกลบคูณหานาทีดูแต่ตอนนี้ 11.11 นาฬิกา นี่ครับบ่อที่ทดสอบนะครับบ่อขนาด3 ตัน ปรากฏอยู่ในนี้ 3,000 ตัวนะแน่นเอาเรื่องนะครับ ตอนนี้กำลังทำการ flushing น้ำคือทำความสะอาดน้ำด้วย เครื่องกู้กาก nano skimmer นะครับ แล้วมาดูค่า DO กันนี่ครับหัววัดอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ หัววัดอยู่ตำแหน่งเดิม อยู่ท้ายจุด เติมน้ำใหม่เข้ามานี่ครับจุดเติมน้ำใหม่เข้ามาอยู่ท้ายจุดนี้ครับคือน้ำจะเวียนไปโน่นแล้วไหลมานี่นะครับ เดี๋ยวมาดู ค่าออกซิเจนกันโอ้โห สุดยอดครับ เพิ่มขึ้นมา stable นิ่งเลยครับอยู่ที่ 6.18 ในขณะที่มีสัตว์น้ำนะครับ ครับ สุดยอดมากนะครับ นี่ครับผลของการใช้ ออกซิเจนบริสุทธิ์อัดเข้าไปกับ NanoBubble นะครับ ทำให้ค่าออกซิเจน ดีดตัวขึ้นมา อยู่ในเกณฑ์ที่น่าพอใจมากนะครับ อยู่ในจุดที่ว่าสัตว์น้ำเจริญวัยได้ดีด้วยครับ ในช่วง5 ถึง 8 5 ถึง 9 ประมาณนี้นะครับสุดยอดมาก นี่นะครับ เดี๋ยวจะวัดหลายๆมุมให้ดูวัดจุดอื่นให้ดูวัดจุด วัดลึกๆเลย วัดก้นบ่อเลยครับวัดก้นบ่อแล้ว วัดก้นบ่อเนี่ยไอ้ที่ผมมัดไว้เนี่ยคือเมตรหนึ่งเอาลงไปเมตรหนึ่งจมแล้วโอเค เดี๋ยวมาดูกัน โอ้โห ออกซิเจนก้นบ่อ 6.2 DO 6.26 ครับผม สุดยอดมาก ถ้าได้ค่านี้ตลอดไปนะ การเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลานี่หายห่วงนะครับผม เดี๋ยวรอบหน้าผมจะอัดกุ้งให้แน่นไปเลยครับบ่อนี้ฮะ ปรากฏโตแล้วรอบหน้าผมจะอัดกุ้งให้ แน่นสุดโต่งไปเลย พิสูจน์ให้เพื่อนสมาชิกดูไปเลยครับว่า ออกซิเจนไม่ขาดเนี่ย น้ำสะอาดออกซิเจนไม่ขาด กุ้งจะเจริญไวดีไหมนะครับ ไอ้ผักบุ้งที่ใส่ไว้เนี่ยใส่ไว้เก็บกินยอดนะครับไม่ใช่อะไร หนึ่งใส่ไว้เก็บกินยอดสอง เอาไว้ ลดไนเตรต ที่มันสะสมหลงเหลือมาจากไนไตรครับที่มันเป็นไนเตรตเป็นปุ๋ยไนโตรเจนนะครับ เวลานั้นเราก็เด็ดยอดกินเด็ดยอดกินนี่ครับสุดยอดมาก แต่ตอนนี้ DO เป็นที่น่าพอใจมาก จาก3นะครับผมใช้เวลาแป๊บเดียว น้ำก็สะอาด อากาศก็ดี แบบนี้ เลี้ยงได้ทั้งปีครับผม น้ำผมหมุนเวียนได้ ตอนนี้ 11:57 น.นะครับ เดี๋ยวไปดู ผ่านไปประมาณ 40 กว่านาทีเดี๋ยวไปดูค่า DO ว่าจะดีดขึ้นมาเท่าไหร่กัน ไปครับ โอเคเมื่อกี้เดินไปดูนาฬิกามา โอ้ น้ำก็สะอาดแล้วนะครับ น้ำก็เริ่มสะอาด เริ่มไม่มีฝุ่นในน้ำแล้วนะครับ โอเค โผบก็จุ่มไปที่ก้นแล้วนะฮะเมตรหนึ่ง เดี๋ยวมาดู ค่า ออกซิเจนกันหลังจาก เวลาผ่านไป โอ้โห 6.6 ดีดตัวขึ้นมาเป็น 6.5 นะครับผม ขยับขึ้นเรื่อยๆในขณะที่ มีสัตว์น้ำนะครับสัตว์น้ำหนาแน่นนะครับผมปลากดเป็นปลาที่ กินออกซิเจนสูงมากนะครับจากประสบการณ์ที่ผมเลี้ยงมาคือ หยุดให้อากาศได้คือน็อกเลยนะครับปลากดครับเพราะมันหนาแน่น ทันทีที่หยุดให้อากาศนี่คือ น็อกเลย พอๆกับกุ้งเลยครับ นะครับ ตอนนี้ก็ เรียกได้ว่าให้อากาศไปด้วยนะครับกู้กากไปด้วยดูครับดูกาก ให้อากาศไปด้วยกู้กากไปด้วย ครับ ให้อากาศไปด้วยกู้กากไปด้วยด้วยเครื่องนาโน เครื่องนี้ประโยชน์ก็คือ2อย่างเลยนะครับ2อย่าง3อย่างเลยครับเครื่องเดียวนี่ครับ1กู้ของเสียในน้ำกู้ขยะในน้ำ2เติมออกซิเจน3ลดแอมโมเนียด้วยการเติมโอโซนก็ได้นะครับ นี่ครับ น้ำก็ คุณภาพใส ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ออกซิเจนก็ดีขึ้น ค่าแอมโมเนียก็ เป็น0 6.6 โอเคครับผม ขอหยุดการทดสอบไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่าดูแนวโน้มแล้วก็คือ ค่าออกซิเจนไต่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วเรา ใช้ระยะเวลาในการเติมสะสมออกซิเจน ค่าก็จะ ramp up ขึ้นตามกาลเวลา จากการสังเกตทุกๆ30นาที ก็จะดีดขึ้นมา 0.5 มิลลิกรัม ถ้า30นาทีหน้ามาดูก็อาจจะเป็น ประมาณ7นะครับ เพราะตอนนี้ดีดตัวขึ้นเรื่อยๆขยับตัวขึ้นเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวไปทำบ่ออื่นต่อไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ